โอ้ยดูดิครบชุดเลยอะ ดูดิมีมีเข่ามีอะไรหมดเลยอะมีไม้ไผ่ด้วยนี่ไม้ไผ่ของแท้นะ เอ้ยอยากได้อะด
ป้าได้ซื้อชุดดำน้ำให้ลูก
ิ ร้องไห้อีกแล้วทำไมพี่ออมเล็ตชอบร้องไห้อะฮะ หืมฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวทะเลนะโอเคไหม
วันนี้หมอหมายเด็กเลยชุดดำน้ำก็ไหน
ชุดชุดอะไรนะ
น้ำน้ำก็เลยกับพ่อคุณทันจิโร่
อ๋อ อ๋อ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ทำไมตรงนี้ มีแต่รถของเด็กๆจอดเต็มไปหมดเลยอะ แล้วเด็กๆไปไหนเนี่ย โอ้ย แล้ววันนี้สีฟ้าก็แปลกๆด้วยดิ น่ากลัวจังเลยอะเด็กๆไปไหนกันเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มขอไปหาเด็กๆก่อนนะ วันนี้ฟ้าแปลกๆด้วยนะเนี่ย อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ตังๆใส่เสื้อ Omelet Kids Club อีกแล้วนะสวยจังเลยวันนี้มาทำอะไรกันคะเนี่ยสวัสดีค่ะออดี้วันนี้เรามาฝึกให้น้องเฌอเบ็ทปั่นจักรยานนะครับผมปั่นได้ยัง
ไม่ไปดูไม่ได้เลยค่ะ
โอ้ยเมื่อไหร่จะปั่นได้เนี่ยโอ้โหต้นน้ำชนน้องอีกโอ้โหดูเด็กๆนะครับ
หนูปั่นสามล้อ
ช่วยช่วยฝึกให้น้องปั่นให้ได้ก่อน อุ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยสองคนนี้เฟี้ยวมากเลยอ่ะโอ้โหเนซึโกะจังของแท้โอ้โหแม่โอครับ โดนไปเท่าไหร่ครับ โอ้ยไม่ได้ซื้อเหรอใครซื้อให้เนี่ยสวยจังเลยอ่ะ โอ้ยไหนไหนขอพ่อเอ็มดูหน่อยดิไหนไหนหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อย โอ้ยดูดิครบชุดเลยอ่ะ ดูดิมีมีเข่ามีอะไรหมดเลยอ่ะมีไม้ไผ่ด้วยนี่ไม้ไผ่ของแท้นะ เอ้ยอยากได้อ่ะด
ป้าได้ซื้อิชุดดำน้ำให้ลูก
ร้องไห้อีกแล้วทำไมพี่ออมเล็ตชอบร้องไห้อะฮะ หืมฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวทะเลนะโอเคไหม
วันนี้หมอหมายเด็กเลยชุดดำน้ำก็ไหน
ชุดชุดอะไรนะ
น้ำน้ำก็เลยกับพ่อคุณทันจิโร่
อ๋อ อ๋อชุดที่มันออมเล็ตเขาบอกว่าอยากได้ชุดข้างในสีดำๆครับที่เหมือนของเซนิสึที่มันมีชุดข้างในแล้วก็มีชุดคลุมใช่ไหม
แต่ลูกอยากได้ทันจิโร่
โอเคได้ทันจิโร่เดี๋ยวพ่อเอ็มพาไปซื้อเดี๋ยวพาไปซื้อร้านใหญ่ๆเลยโอเคนะ
พ่อเอ็มค่ะหนูปั่นสองล้อแล้ว
ค่ะ นี่ต่างๆปั่นสองล้อได้นานแล้ว
ไม่ร้อนเลยเพราะว่าหนูใส่เสื้อแขนสั้นกับขา
โอ้ยดูดิเท่มากเลยอ่ะ ไหนกระโดดเตะดิกระโดดเตะดิ ว้า ทรงผมก็ใช่เลยเนี่ยสบายกันนะ
ที่ไหนต่อไปเซเว่นด้วยกันที่พ่อเอ็มกัน
ใส่ชุดนี้ไปเซเว่นเหรอ
ไม่ยายังไม่ได้
โอ้โห ออมเล็ตแล้วพรุ่งนี้ออมเล็ตจะได้ไปเที่ยวไหน
แต่ว่าไปทะเล
ฮะ ไปเที่ยวทะเลเหรอไปหาใครคะ
พ่อเอ็มแต่ว่าอันนี้เป็น
ไปหาลุงเอกับย่านะ อ้าวอันนี้
ไม้ไผ่ใหม่
อันนี้เป็นไม้ไผ่ปลอมแล้วใช่ไหมไม้ไผ่จริงมันหนักใช่ไหม
ป๊าป๊าคะแต่ว่าลูกอยากให้ป๊าป๊าซื้อข้างในให้แล้วก็ผ้าคลุมทัน
ได้เดี๋ยวกลับมาจากทะเลเดี๋ยวจะซื้อชุดให้สัญญาก่อนสัญญาก่อนอ่ะสัญญาละ
ป๊าป๊าแต่ว่าลูกอยากได้ถุงปลอมเป็นทันที
ผมปลอมไม่ต้องเอาหรอกลูกเอาแค่นี้ก็พอแล้วนี่พ่อเอ็มสัญญานะว่าพ่อเอ็มจะซื้อชุดทันจิโร่ให้แล้วก็จะมีมีเสื้อข้างในสีดำๆเท่ๆด้วยนะโอเคไหม อยากได้ชุดเหรอไปบอกพ่อแบงค์กับแม่เหมยเลยนะ <laughs> พ่อเอ็มไม่มีตังค์ซื้อให้ทุกคนหรอกเออดูเฟอร์บี้ดิวันนี้เฟี้ยวฟ้าวมากเลย เท่าไหร่แพงกี่บาท นี่มีคนบอกพันแปด เท่าไหร่นะ แปดร้อยโอ้โห หาตังค์ยังไม่ได้เลยนะเนี่ยพวกเราเนี่ยเดี๋ยวพ่อเอ็มจะซื้อให้นะ เอาไปฝึกน้องก่อนเร็วพาฝึกนะถ้าฝึกน้องได้เดี๋ยวพ่อเอ็มจะซื้อชุดให้วันนี้พี่วุ้นเส้นเขาก็ใส่เนี่ยชุดข้างในสีดำๆเหมือนกันนะ แต่มันจะมีแบบดำๆแล้วตรงนี้เป็นขาวๆด้วยนะมันจะเท่ตรงคอ ฮะทุกคนช่วยกันฝึกวิชาปั่นจักรยานให้เฌอเบ็ทหน่อยเร็วใครปั่นได้เดี๋ยวเอาขนมมาแจกเลยมา
จะกบไปนะถึง
ปั่นให้ได้ปั่นให้ได้
หนูสอนเธอแบบมาให้หนูช่วย
แล้วเมื่อไหร่จะปั่นได้เนี่ยอย่างเงี้ยให้แต่คนอื่นลากเนี่ยสู้ๆ
เชอเบตสู้สู้เดี๋ยว
อ่าช่วยกันช่วยกัน อ่าช่วยกัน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  ปั่นด้วยเอาเท้าปั่นด้วยเอาเท้าวางด้วย
พี่จะบังคับเขาเนาะ
สงสัยน้องเจ็บเท้าแล้วแน่เลยว่าไหมน้องน้องบอกว่าปวดเท้าแล้วอ่ะโอ้โห
เลยอ่ะดิ
วันนี้จะปั่นได้ไหมเนี่ยฮะ
ให้ปั่นอัตโนมัติ
โอ้เบาเบาเบาลูกเบาเบาเบา
มารีน่าทาน
โอ้โหทุกคนก็ช่วยน้องเฌอเบ็ทในการฝึกปั่นจักรยานครับแต่น้องเฌอเบ็ท ไม่ยอมปั่นนะครับผมดูดิทุกคนตื่นเต้นกับชุดเนซุโกะของ เฟอร์บี้มากเลยนะครับน้องต่างๆนี่ก็ช่วย น้องเฌอเบ็ทสุดฝีมือเลยนะช่วยมานานแล้วแต่ก็ยังไม่สำเร็จนะครับเพราะน้องเฌอเบ็ทไม่ยอมปั่นเองเฮ้ยปั่นแล้วปั่นแล้วปั่นหน่อยปั่นหน่อยเอาเท้าปั่นหน่อยเร็ว กดเท้าหน่อยเร็วลูก เออกดเท้าหน่อยกดเยอะๆ หมุนไปหมุนไป อ่า สู้ๆนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยเฌอเบ็ทก็จะปั่นได้แล้วนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เด็กๆก็เล่นกันตอนเย็นเหมือนเดิมนะพ่อเอ็มก็มาเก็บบรรยากาศให้นะครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะครับบ๊ายบาย